BP CHANNEL ครับวันนี้ว่าเรื่องมวยนะครับ ปีนี้ปี 67 เนี่ยเราไร้แชมป์โลกนะฮะคนสุดท้ายที่ทำให้เราปลอดแชมป์โลกก็คือน็อกเอาท์ CPF ซึ่งพ่ายแพ้แล้วก็ 30 ปีครับเป็นครั้งแรกที่เราไม่มีเลยนะเข็มขัดแชมป์โลกสถาบันหลักนะครับ ก็มาวันนี้นะครับ วันที่ 26 นะฮะธันวาคมส่งท้ายปี ก็จะเป็นวันที่เรามีโอกาสที่จะได้เข็มขัดแชมป์โลกกลับคืนมาในสู่อ้อมอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากปัญญา CPF หรือปัญญาประดับศรีอดีตแชมป์โลก 105 ปอนด์ละจะขึ้นชิงแชมป์โลกในวันนี้นะครับ แต่ก่อนนั้นผมขอเท้าไปก่อนว่า ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะ ผมเคยพูดแล้วว่าเรามีโอกาสที่จะได้แชมป์โลกจากหลายๆนักชกนะครับ ที่ออกนอกประเทศนะครับ ไปล่าเข็มขัด แต่เราก็พลาดไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือดาวนะฮะที่แพ้ นักชกคิวบาใน การชก ชิงแชมป์ที่ประเทศอังกฤษเมืองลิเวอร์พูลนะนี่แพ้ชกยกแรกเลยนะ อีกคนหนึ่งก็คืออนุชัย CPF ก็ออกแพ้นักชกญี่ปุ่นนะครับ ในการชกเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ ก็ทำให้เราไม่ได้แชมป์โลกอีกนะครับ มาวันนี้จริงๆแล้ววันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะมีนักชกอีกคนหนึ่งไปชิงแชมป์โลกคือดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวก็ต้อง มีอันต้องเจอโรคเลือดเล่นงานไป เพราะว่าคู่ชกเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยเกิดได้รับบาดเจ็บระหว่างการซ้อมก็เลยเลื่อนไปปีหน้านู่นเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือความหวังหนึ่งเดียวครับ ก็คือปัญญาประดับศรีนะครับ คนนี้นะครับ เป็นอดีตแชมป์โลกนะ WBC สภามวยโลก 105 ปอนด์ครับ จะกลับมาชิงเข็มขัดแชมป์โลกใน WBC อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะ เป็นรุ่น 108 ปอนด์นะครับ ในวันนี้ครับ เจอกับคู่ชกชาวเวเนซุเอลา เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งรุ่นนี้ และเป็นอดีตแชมป์โลก 108 ปอนด์ WBA สมาคมมวยโลกนะครับ ชื่อคาร์ลอส คานิซาเลสนะครับ นี่เป็นนักชกที่อันตรายมาก เป็นนักชกที่เขาบอกว่าสไตล์เป็นการชกต่อยแบบไม่หยุด นักชกเราไม่ชอบนะ เป็นมวยขยันนะฮะ ต่อยทั้ง 12 ยกนี่ชกไม่เรียกว่าไม่หยุดเลย มีประสบการณ์ในการขึ้นชิงแชมป์โลกผ่านมาแล้วถึง 7 ครั้งด้วยกันนะครับ เป็นมวยอันตรายนะครับ ซึ่ง มวยในแถบเวเนคิวบาไม่ต้องพูดถึงละสรรพคุณเขายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญญาเราผ่านการเตรียมตัวอย่างดีครับ โดยครูหนึ่งชัดชัยสาสกุลเนี่ยได้เตรียมแผนที่จะรับมือนักชกเวเนคนนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมการชกจะมีขึ้นในเย็นวันนี้ครับ วันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ที่เวทีราชดำเนินบ้านเรา ชกในบ้านเราด้วยนะฮะ แล้วก็ True for You เนี่ยจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ 18.0 น.ก็ต้องบอกว่าเราได้เปรียบตรงที่ชกในบ้านนะครับ เตรียมตัวมานานนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์พอสมควร นี่คือนักชกที่มีความหวังมากที่สุดส่งท้ายปีนี้ครับ ถ้าได้เข็มขัดอันนี้มาอยู่ในการครอบครอง หมายถึงว่าแชมป์โลกถาบลักจะ comeback กลับมาอยู่ในเข็มขัดของนักชกไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้ของขวัญปีใหม่จากปัญญาในไฟต์นี้ครับ